สวัสดีครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ พอดีอ่ะโต๊ะทำงานผมเนี่ย ก็จะซื้อพวกเนี่ยขนมของกินนะครับ มาวางไว้อ่ะเวลาหิวใช่ไหมล่ะ เราทำงานช่วงโออย่างเงี้ย เราก็จะได้กินนะครับ แต่ช่วงหลังนะครับ ผมสังเกตเห็นได้ว่ามันรู้สึกแปลกๆนะ มันรู้สึกแปลกๆ โดยจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเนี่ยด้านหลังผมเนี่ย จะเป็นที่ใส่เอกสารนะครับสำหรับพนักงานที่เขียนรายงานแล้วเขาจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ คือผมสงสัยผมสงสัยว่าไอ้เหล่านี้ขนมเหล่านี้ที่ผมวางไว้เนี่ย มันหายไปใส่ มันมาอยู่กับที บางมือก็หาย มือนี่นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะ ลองตั้งกล้อง ลองดูสิว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยที่เดินเข้ามาตรงนี้เนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ย ที่เอาเอกสารมาไว้ตรงนี้เนี่ย ผมอยากรู้ว่าใครที่มีปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม
Okay.
ผมจะวางขนมไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหายอีกไหมวันนี้ เนี่ยฮะหลักฐานเลยนะครับ ถ่ายไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะวางขนมไว้แบบนี้เลย มารอดูกันครับ มันจะหายไหม มาดูผลงานกันนะครับ จากที่ตั้งกล้อง ชัดเจนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีเพย์กล้องดูนะ ชัดเจนนะฮะ มันมีสองอันนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายคลิปไว้ถูกต้องไหมครับ อันนี้เหลืออันหนึ่ง เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใคร แต่ผมสันนิษฐานอยู่มันมีอยู่สองคนนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวยังไงบทสรุปจบยังไง เดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเรียกมานะครับ